เมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี่ย มันมีการแข่งขันโอลิมปิก และกีฬาชนิดหนึ่งนะซึ่งอยู่ในความสนใจผู้คนก็คือยิมนาสติก ปรากฏว่ามี นักยิมนาสติกชาวอเมริกันคนหนึ่งได้เหรียญทอง ชื่อมายาเรเยส ตอนที่เธอไปรับเหรียญทองเนี่ย ก็มีคนนับเรียกว่าหลายหมื่นคนเลยนะ 80,000 คนได้ ตบมือชื่นชม ความสามารถของเธอ พอเธอลงจากแป้น รับเหรียญทองเสร็จ ก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ว่า คุณอยากจะขอบคุณใครบ้างไหม มายาก็ตอบว่ามีคนหนึ่งที่ฉันอยากจะไปพบ แล้วเธอก็เดินผ่านนักข่าวเลยนะ เธอเดินผ่านผู้คน มากมาย จนไปหยุดที่ หน้าผู้หญิงแก่คนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในโซน ผู้นั่งชม แล้วเธอก็ทรุดตัวลง คุกเข่าอยู่ต่อหน้าผู้หญิงคนนั้น และเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าคุณคาร์เตอร์ พูดเสร็จก็เธอก็เอาเหรียญทอง ที่คล้องคอเนี่ย เอามาวางไว้บนตักของ หญิงชราคนนั้นอย่างอ่อนโยน แล้ว มายาเนี่ยก็บอกว่าเนี่ย คุณคือคนแรก ที่ให้บอก แก่ฉัน บอกนี่คือเบาะเล่นยิมนาสติก มายาบอกว่าเนี่ยตอนที่เธอเป็นเด็กนักเรียนเนี่ย เธอยากจนไม่มีอุปกรณ์การเรียนไม่มีอุปกรณ์ซ้อม ไม่มีแม้กระทั่งเบาะ เล่นยิมนาสติก แต่คุณเนี่ย ได้ช่วยเหลือให้โอกาสฉัน ด้วยการ เคลียร์ ห้องเก็บของ คาร์เตอร์เนี่ยเป็นภารโรงนะโรงเรียนของมายา ซึ่งเกษียณไปนานแล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ย พอคาร์เตอร์รู้ว่ามายาเนี่ย มีความฝันอยากจะ เล่นยิมนาสติกแต่ไม่มีห้องไม่มียิม ก็เลย เคลียร์ห้องเก็บของเก่าๆในโรงเรียน ให้มีที่ว่างเพื่อให้ มายาได้เล่น ทีแรกก็ซ้อมยิมนาสติกบนเบาะเก่าๆเบาะมวยปล้ำนะ ตอนหลังคาร์เตอร์ก็ไปหาซื้อเบาะมาให้มายาเล่น มายาสำนึกนะถึง บุญคุณของคาร์เตอร์ พอเธอได้เหรียญทอง ก็เลย มาหาคาร์เตอร์เป็นคนแรก ซึ่งบังเอิญมาชม การแข่งขัน นัดนั้นด้วย คาร์เตอร์บอกโอ้ ฉันก็แค่เห็นว่าหนูเนี่ย ฝึกจนดึกจนดื่นก็เลยอยากจะช่วย ไม่คิดเลยนะว่า ฉันจะช่วย สร้างแชมป์โลกขึ้นมา มายาบอกคุณไม่ได้สร้างแชมป์โลกคุณสร้างเด็กคนหนึ่ง ให้มีความเชื่อมั่นว่า ตัวเองยังมีคุณค่า ยังมีใครบางคนที่ใส่ใจ ภาพที่เธอ ยืนนั่งคุกเข่าอยู่ต่อหน้าคาร์เตอร์เนี่ยก็มีช่างภาพ ถ่าย แล้วก็แพร่กระจายทั่วโลก ตอนหลังก็มีคนมาถาม มายาว่าเนี่ยให้เหรียญทอง กับคาร์เตอร์ไปเสียดายไหมบอกเธอไม่เสียดายเลย ว่าแล้วก็หยิบ ของบางอย่างขึ้นมาจากกระเป๋าของเธอเป็นกุญแจลูกกุญแจเก่าๆ และ มายาบอกเนี่ยนี่คือลูกกุญแจที่ คาร์เตอร์มอบให้ฉันมาเป็นกุญแจที่เปิด ห้องเก็บของ แล้วก็บอกตอนนั้นคาร์เตอร์เนี่ยบอกกับมายาว่าเนี่ย เก็บไว้นะ เพราะเธอเนี่ยจะต้องใช้มันเพื่อไขกุญแจเพื่อเปิดประตูสู่ความฝันของเธอ นักข่าวก็ไปถามคาร์เตอร์นะไปหาความจริงว่าคาร์เตอร์เป็นใครสุดท้ายก็ทราบข่าวว่าตอนที่คาร์เตอร์เป็น ภารโรงเนี่ย เธอยอมเสี่ยงนะถูกไล่ออก เพื่อที่จะเปิด ห้องเก็บของเนี่ยเพื่อให้เด็กคนหนึ่ง ที่ยากจนได้มาเล่น ยิมนาสติกในเวลาว่าง มันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของภารโรงนะและภารโรงก็ไม่มีหน้าที่จะเปิดห้องให้ใคร แต่ว่าคาร์เตอร์เนี่ยเห็นว่าเด็กคนนี้มีความใฝ่ฝัน ก็เลยเปิดห้องให้ ตอนหลังก็มอบกุญแจให้เลยบอกว่า ให้มาซ้อมได้ให้มาเปิดห้องซ้อมได้ทุกเมื่อที่ต้องการ แล้ว มายาก็ บอกคาร์เตอร์ในวันนั้นว่าเนี่ย กุญแจที่คุณให้เนี่ย คุณแค่เปิดประตูให้ฉันนะ เอากุญแจที่คุณให้เนี่ยมันช่วยเปิดประตูให้ฉัน ฉันก็แค่เดินผ่านมันเข้าไปเท่านั้นเอง อันนี้หมายความว่าเนี่ย ถ้าหาว่าประตูนั้นปิดตายเนี่ย มายาก็คงจะไม่สามารถจะเดิน จนกระทั่งไปถึงความใฝ่ฝันได้คือเป็นนักยิมนาสติก นะ เหรียญทองของอเมริกา เรื่องนี้นี่ก็ มีคนนำมาถ่ายทอดนะเป็นบทความแล้วก็ มีภาพนะมายา เรเยสเนี่ยมานั่งคุกเข่าอยู่หน้าหญิงแก่คนหนึ่ง นะด้วยความชื่นชมขอบคุณท่ามกลางผู้ชมนี่เป็น หลายหมื่นคน ก็มีคนแชร์ นะ ทาง Facebook เนี่ยเมื่อหลายวันก่อน หลายคนอ่านแล้วก็รู้สึกชื่นชม ซาบซึ้งประทับใจนะว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมีความ กตัญญูต่อ ผู้ที่ช่วยทำให้ความฝันเธอเป็นจริง แล้วก็ชื่นชม ภารโรงคนนี้ ที่เห็นแววของเด็กคนหนึ่ง นะและช่วยให้เด็กคนนั้นเนี่ยได้บรรลุความใฝ่ฝันแม้ว่าจะต้องเสี่ยงต่อการถูกไล่ออก แต่ว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องจริงนะ อาตมาทีแรกอ่านดูก็เข้าท่านะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆก็ไปเช็คทาง Google บ้าง ก็ได้ทราบว่า มันเป็นเรื่องเฟกนะ ทั้งเรื่องแล้วก็ภาพ ภาพเนี่ย AI สร้างขึ้นมา AI บอกว่าเนี่ย 99% เนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาจาก AI แล้วก็มีคนจับสังเกตได้นะจับพิรุธได้ ว่าเรเยสเนี่ยเป็นคนผิวดำทำไมภาพ ทำไมตัวเรเยสเนี่ยในภาพเนี่ยเป็นหญิงผิวขาว และมีหนำซ้ำ สัญลักษณ์โอลิมปิกเนี่ยซึ่งแทนที่เป็นห่วง5ดาว ห่วง5วงนะกลับเป็นห่วง7วง มีคนจับผิดนะก็เลยรู้ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเรื่องแหกตา แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นนิทานคุณธรรมที่จรรโลงใจ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง อันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจนะว่า สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินเนี่ย แม้มันจะดูน่าเชื่อถืออย่างไรเนี่ยแต่ว่าอาจจะ เป็นเรื่องแต่งขึ้นมาก็ได้ โดยว่าในยุค AI ตอนนี้เนี่ย มันมีภาพมีข่าวที่ แต่งเติมขึ้นมาเยอะ และคนก็หลงเชื่อง่าย ตอนนี้มันต้องใช้หลักกาลามสูตรมากหลักกาลามสูตรมากนะ ภาพหลายภาพเรื่องราวหลายเรื่องราวที่มีคนแชร์เป็นคนที่เรารู้จักเป็นครูบาอาจารย์ อย่าเพิ่งเชื่อเป็นความจริงผู้เจ้าตรัสไว้แล้วว่าอย่าเชื่อเพียงเพราะผู้เป็นครูของเรา จะเชื่อเพียงเพราะมันมีลักษณะน่าเชื่อถือหรือเป็นไปได้ ตอนนี้เนี่ย อะไรก็ตามที่ผ่านตาเราเนี่ยถ้าจะเชื่อเนี่ย ต้องตั้งข้อสังเกตว่า มันเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าเราไม่ใช่หลักกาลามสูตรนี่เราก็หลงเชื่อง่ายโดยเฉพาะในช่วงนี้ มันมีการปล่อยข่าวลือเยอะมาก เฟกนิว ข่าวลวง ว่อนปลิวไปหมดเลย และเนื่องจากมันถูกใจเราเราก็เลยเชื่อ หรือเป็นเพราะมัน ถูกส่งมา มีคนที่เรารู้จักแชร์มาเราก็เลยเชื่อ ตอนนี้เนี่ยต้องระวังนะอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆยุค AI เนี่ย ในแง่นึงก็ทุ่นเวลาเรานะ ในการค้นคว้าหาข้อมูล แต่ว่า บ่อยครั้งเนี่ยมันทำให้เราเสียเวลามากขึ้น เดี๋ยวนี้ต้องเสียเวลาในการเช็คนะว่ามันจริงหรือเปล่า แต่ก่อนไม่ต้องเช็คอ่ะเพราะว่ามันมีคนช่วยเช็คให้ กว่ามันจะปรากฏเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ ตามสื่อโทรทัศน์เนี่ยมันมีการกรองมาก่อน แต่เดี๋ยวนี้เราใช้โซเชียลมีเดียกัน แล้วเราก็เชื่อง่าย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยทำงั้นไม่ได้แล้ว ต้องยอมเสียเวลา เช็คนะ AI แทนที่จะทำให้เรามีเวลาว่างมากขึ้นก็ทำให้เราเนี่ย เสียเวลามากขึ้นกับการเช็คข้อมูล นะ มันก็เหมือนกับรถยนต์นะรถยนต์เนี่ยสมัยหนึ่งมาทำให้เราเนี่ยทุ่นเวลาในการเดินทาง แต่ไปมาเนี่ยเราเสียเวลากับรถยนต์มากเสียเวลาในการหาเงินเพื่อมาซื้อน้ำมัน เสียเวลาในการหาเงินเพื่อมาจ่ายค่าประกัน เสียเวลาในการดูแลรักษามัน เสียเวลาหาที่จอดรถ สิ่งที่มันช่วยเรา เพื่อประหยัดเวลาเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นทำให้เราเสียเวลามากขึ้น โทรศัพท์มือถือก็เหมือนกันนะแต่ก่อนเนี่ยมันทำให้เราเสียเวลาน้อยลง จะไปหาใครไม่ต้องหาแล้วแค่โทรศัพท์ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยปรากฏว่าคนเสียเวลากับโทรศัพท์มากขึ้น หมดเวลาไปทั้งวันกับโทรศัพท์มือถือ ไม่ได้มีเวลาเพิ่มขึ้นเลย AI ก็เหมือนกันนะ แต่ก่อนเนี่ย หรือทุกวันนี้เราเชื่อว่ามันทำให้เรามีเวลามากขึ้นเพราะว่ามันช่วยทุ่นแรงเรา ในการค้นคว้าหาข้อมูล แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องเสียเวลามากขึ้นในการเช็คว่า ไอ้ที่เห็นเนี่ย มันจริงหรือเปล่าไอ้ภาพที่เห็นเนี่ยจริงไหม นะ อาตมาก็เสียเวลานะเช็คนะ เพราะว่าจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันต้องแน่ใจว่าเป็นของจริง พอเช็คทาง Google เช็คทาง ChatGPT ก็ได้ความว่า เรื่องที่พูดมาทั้งหมดเมื่อสักครู่เนี่ย เป็น fake news นะแหกตา นะแต่ว่าก็มีประโยชน์นะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ มันเตือนใจเราว่า ความกตัญญูเป็นสิ่งที่มีค่า และการที่เรา เห็นแววของเด็กคนหนึ่ง มันสามารถจะ เติมไฟ ความใฝ่ฝันให้กับชีวิตของเขาทำให้เขา เกิดกำลังใจในการดำเนินชีวิต แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จ นะไม่ว่า ในเรื่องของอาชีพการงานหรือเรื่องการเรียน อันนี้ก็มีประโยชน์แต่ก็ต้องรู้ว่า มันเป็นนิทานคุณธรรมมันไม่ใช่เรื่องจริงนะ